สรงน้ำพระที่บ้านถูกวิธี วันสงกรานต์ปีใหม่ไทย อานิสงส์แรง บ้านสงบสุขร่มเย็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา เทวดาคุ้มครอง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เมษายนสงกรานต์ สรงน้ำพระที่บ้านถูกต้อง ถูกวิธี อานิสงส์แรง บ้านร่มเย็น มีความสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์ รักษาเทวดาคุ้มครอง และวิธีสรงน้ำพระที่บ้านถูกต้อง ถูกวิธี อานิสงส์แรง บ้านร่มเย็น มีความสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษา เทวดาคุ้มครอง และวิธีสรงน้ำพระที่บ้านถูกต้อง ถูกวิธี อานิสงส์แรงค่ะ สำหรับวันนี้เรานำเสนอเรื่องของสงกรานต์และวิธีสรงน้ำพระที่บ้านที่ได้อานิสงส์แรง ทุกท่านคะ และเรื่องต่อไปนี้คือเรื่องของการสรงน้ำพระค่ะ ก็เป็นวิธีการที่ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคลให้กับชีวิตทุกคนในบ้านในครอบครัว โดยเฉพาะวิธีพิธีสรงน้ำพระในช่วงสงกรานต์ขึ้นปีใหม่ของไทย เป็นพิธีที่สำคัญประจำปีของทุกปีอย่างนี้ โดยวิธีการเตรียมอุปกรณ์เพื่อสรงน้ำพระมีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ผ้าสะอาด หรือฟองน้ำของใหม่นะคะ ข้อที่สอง ขันหรืออ่างผสมน้ำอบน้ำปรุงไว้สรงน้ำพระ ข้อที่สาม โต๊ะวางประดิษฐานพระพุทธรูปชั่วคราว ขณะช่วงสรงน้ำแล้วเปียก ข้อที่สี่ พานหรือถาดรองพระพุทธรูป ข้อที่ห้า ดอกไม้กลิ่นหอมหรือชื่อดอกไม้เป็นมงคล หรือมีพวงมาลัยน้ำอบน้ำปรุงก็จะดีมากด้วย ข้อที่หก ขันน้ำ ขันเป็นขนาดใบเล็กๆสำหรับตักน้ำเพื่อสรงน้ำพระ ต่อไปนี้คือขั้นตอนของการสรงน้ำพระนะคะ ให้อัญเชิญพระพุทธรูปไว้ที่โต๊ะ แยกไว้สำหรับราดรดน้ำได้ และแนะนำว่าน้ำที่ใช้สรงราดรดน้ำพระพุทธรูป ควรเป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ ชนิดที่ว่าสามารถดื่มกินได้เลย โดยเตรียมดอกไม้กลิ่นหอม เช่นมะลิ กุหลาบ หรือดอกไม้ที่มีชื่อเป็นมงคล รวมถึงพวงมาลัยและน้ำอบขัน น้ำใส่น้ำให้พร้อม เตรียมน้ำที่มีโรยดอกไม้ น้ำอบน้ำหอมลงในขันน้ำ เมื่อพร้อมแล้วก็เริ่มสรงน้ำพระกันได้เลยค่ะ ทุกท่านคะ โดยเริ่มควรต้องกล่าวคำขอขมาก่อนที่จะทำความสะอาดพระพุทธรูป หรือหิ้งพระ และการกล่าวคำขอขมาก่อนการสรงน้ำราดรดน้ำพระพุทธรูปค่ะ เราก็เพื่อขออนุญาตก่อนไม่ให้เกิดโทษภัย มีดังนี้ค่ะ เริ่มจากตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวคำขอขมาดังต่อไปนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ระตะนัตตะเย ปะมาเทนะทวา รัตตะเยนะ สัพพัง อปะราทัง ขมตุโนพันเต คำแปลคือกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งในพระรัตนตรัยนี้ ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี และทั้งลับหลังก็ดี ขอคุณพระรัตนตรัยได้โปรดยกโทษให้อภัย กับข้าพเจ้าด้วยเถิดกราบสาธุ และเมื่อกล่าวจบแล้วจากนั้นก็สรงน้ำพระพุทธรูป โดยใช้น้ำที่ปรุงด้วยเครื่องหอม รดน้ำลงบนองค์พระพุทธรูป โดยให้ว่าตามดังนี้ค่ะ บทสวดอธิษฐานก่อนสรงน้ำพระ การสรงน้ำพระให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วกล่าวคำอธิษฐานว่าดังนี้ อิมินา สินจะเนเนวะ โรโคโสโก อุปัทโว นิพพันตุ สัพพโสเอเต สุขี โหนตุ นิรันตรัง คำแปลว่าดังนี้ กราบไหว้ขอเดชะ ข้าพเจ้าได้สรงน้ำพระ โดยให้ชุ่มฉ่ำอยู่ไปตลอดกาล ขอให้ทุกโศกโรคภัยพาลที่ไม่ดี อันตรธานหายไป จากไปหมดไป สิ้นในเร็วพลันเถิด และขอให้ข้าพเจ้าเป็นสุขทุกวัน ทุกคืนตลอดไปด้วยเทอญ กราบ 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 สาธุ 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 และก็ยังสามารถอธิษฐานสิ่งที่ปรารถนา ต่อท้ายเพิ่มเติมไปด้วยอีกได้นะคะ เช่นขอให้ข้าพเจ้าสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุขกายสุขใจ ขอให้ประสบความสำเร็จ สมหวังในชีวิตนี้ต่อๆไปด้วยเถิด สาธุ อย่างไรก็ตามนะคะ ในเรื่องของการทำความสะอาดพระพุทธรูปในบ้าน และการสรงน้ำพระเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติในช่วงสงกรานต์ เพราะถือว่าเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต และการสรงน้ำพระ รวมทั้งการทำความสะอาดพระ ทำความสะอาดหิ้งพระ ก็ถือได้ว่าเป็นการชำระล้างจิตใจของเรา ให้มีความสะอาดผ่องใสบริสุทธิ์ และชีวิตมีความสุขชุ่มชื่น ไหลราบรื่นเหมือนดั่งน้ำ และเพื่อความสวยงดงามของชีวิต เจริญรุ่งเรืองตามไปด้วยค่ะ เป็นสิ่งดีงามที่ควรทำ แนะนำในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะ ประวัติที่มาความรู้เรื่องประเพณีเทศกาลสงกรานต์ที่ควรทราบนะคะ คำว่าสงกรานต์นี้มาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าเคลื่อนย้าย คือเป็นการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์จากราศีมีน เข้าสู่ราศีเมษ ว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ตามคติของไทย ในวันสงกรานต์ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปี คำว่าสงกรานต์ที่หมายถึงการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์คือวันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะ โดยสงกรานต์นั้นนะคะ เป็นช่วงที่พระอาทิตย์เคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ คือเป็นมหาสงกรานต์นั่นเองค่ะ เพราะเป็นวันและเวลาตั้งต้นปีใหม่ตามตำราประเพณีสุริยคติบอกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์คือเป็นวันที่ สิบสาม วันที่ สิบสี่ วันที่ สิบห้า เมษายนของปีด้วยค่ะ ซึ่งในแต่ละวันดังนี้คือวันที่ สิบสาม เมษายน เรียกว่าวันมหาสงกรานต์ หมายถึงวันที่พระอาทิตย์เคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีเมษอีกครั้ง แล้วหลังจากผ่านเข้าแล้วก็จะครบ สิบสอง เดือน หลังจากนั้นก็จะเป็นวันมหาสงกรานต์ แล้วรัฐบาลราชการก็จะกำหนดให้เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติอีกด้วย รวมทั้งคนไทยโบราณมีประเพณีให้ลูกให้หลานได้เล็งเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุ บุพการีหรือผู้อาวุโส ได้กตัญญูกตเวที ทำสิ่งดีงามต่อผู้มีพระคุณอีกด้วยนั่นเองค่ะ ทุกท่านคะดังนั้นในวันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันเนาซึ่งแปลว่าวันอยู่ค่ะหมายถึงวันที่อาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษเป็นราศีตั้งต้นของปีเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วและรัฐบาลก็ได้กำหนดให้เป็นวันครอบครัวเพราะเห็นว่าช่วงวันดังกล่าวเป็นระยะเวลาที่ประชาชนส่วนใหญ่เดินทางกลับมาหาครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกหลานได้พบกัน และจึงเป็นช่วงเวลาแห่งความรักความอบอุ่นแสดงความรู้สึกที่ดีต่อกันภายในครอบครัวที่ได้พบกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งด้วยจะได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆดีๆกัน มีความทรงจำที่ดีภายในครอบครัวร่วมกันด้วยกัน คือเป็นวันครอบครัวนั่นเองค่ะและส่วนในเรื่องของวันที่ สิบห้า เมษายนโบราณเรียกว่าวันเถลิงศกเปลี่ยนจุลศักราชใหม่หรือเป็นวันเถลิงศกใหม่โดยมีการกำหนดให้อยู่วันนี้ ก็เพื่อให้แน่ใจว่าดวงอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีมีนราศีเมษเสร็จแล้วอย่างน้อยหนึ่งองศาอย่างไรก็ตามฉะนั้นจึงกำหนดรวมทั้งสามวันที่กล่าวมานี้ประกาศให้เป็นวันสงกรานต์ทั้งสามวัน ทุกท่านคะท่านผู้ชมทุกท่าน ที่มาประเพณีไทยอันดีงดงามที่ควรทราบคือในคนไทยโบราณสมัยก่อนนั้นวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยซึ่งตรงกับช่วงหลังฤดูการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆและได้เล่นน้ำสาดน้ำกันเพื่อความสดชื่นคลายความร้อนในช่วงเดือนเมษายนนี้กันอีกด้วย เทศกาลสงกรานต์จึงให้ใช้น้ำตามเหมือนโบราณเป็นประเพณีเป็นสัญลักษณ์ในการเป็นองค์ประกอบหลักของพิธีฤดูร้อนช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ในราศีเมษของแต่ละปีทุกปีจะใช้น้ำรดน้ำราดน้ำให้เกิดให้เพิ่มความชุ่มชื้นและใช้ในการขอพรจากผู้ใหญ่ผู้มีอาวุโสอีกด้วยให้มีการรำลึกถึงและมีความกตัญญู ต่อบรรพบุรุษทุกท่านที่ล่วงลับจากไปแล้วด้วยและในสังคมไทยก็ยังมีประเพณีกลับบ้านกันค่ะเพื่อได้พบหน้าเห็นหน้ากันในเทศกาลสงกรานต์เป็นวันครอบครัวและที่ขาดไม่ได้สำคัญอีกอย่างคือการสรงน้ำพระและรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ซึ่งทั้งในเรื่องของการสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่นี้นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล มงคลของชีวิตที่ดีงามงดงามของชีวิตทุกๆท่านได้อีกด้วยเพื่อเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ชีวิตใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่เป็นมงคลที่มีความสุขความสำเร็จเป็นความงดงามของการสืบทอดประเพณีสงกรานต์ไทยรักษาคุณค่าทางจิตใจ ให้สูงส่ง มีน้ำใจต่อกัน มีความสัมมาคารวะและความกตัญญูรู้คุณ ท่านผู้มีพระคุณ และการช่วยเหลือเกื้อกูลต่อธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของคนไทยอีกด้วย สุดท้ายนี้ให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดี เรื่องนี้หวังว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองและคนที่ท่านรัก อย่าลืมบอกต่อส่งต่อ แชร์ให้คนที่ท่านรักทราบด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังเรื่องนี้มีสุขภาพที่ดีสุขภาพแข็งแรง สุขกายสุขใจตลอดไปนานๆนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ